ดีค่ะ วันนี้มาถึงมามาเที่ยวบ้านน้องลิซ่านะคะ มาถึงแล้ว ดูหุ่นน้องลิซ่าตาหวาน ชอบตาเขามา
สวัสดีค่ะ
ก สวยงามนะคะ
วันนี้มาห่อเกี๊ยวกัน
วันนี้ก็เลยมาห่อเกี๊ยวกันค่ะเนี่ยนั่งห่อเกี๊ยวกันนะคะ
ห่อเกี๊ยวไส้แห้วนะคะ
ห่อเกี๊ยวไส้แห้วไม่เห็นน้องลิซ่า
ไม่ไม่ไม่ได้กินแห้วนะคะ กินคุณสมหวัง
นะน้องลิซ่าห่อ
กินคุณสมหวังค่ะ นี่ค่ะคุณสมหวัง เอ่อ
ห่อเกี๊ยว
ห่อเกี๊ยวหมูสับใส่คุณสมหวังค่ะ
คุณสมหวังคืออะไร
คุณสมหวังกระป๋องเขาเรียกคุณแห้วไงเออเขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
อ๋อ
คุณสมหวัง
อ๋อคุณสมหวัง คุณแห้ว
อ่าคุณสมหวังค่ะ ยินดีต้อนรับพี่นีน่านะคะ ก่อนจะกลับบ้านขอมาแวะทางด้านน้องหน่อยแน่โอเค
อ่า ก่อนกลับเมืองไทยก็มาแวะรบกวนน้องลิซ่าสัก
ไม่รบกวนเลยยินดีค่ะจะได้มานั่งคุยเรื่องสวยๆงามๆกัน
ประเดี๋ยวหนึ่ง <laughs> สักคืนสองคืน แล้วก็เลยนั่งห่อเรียนห่อเกี๊ยวไว้เผื่องานเราเราจะได้ห่อมั่ง <laughs> เกี๊ยวซ่า เชิญพวกฝรั่งฝรั่งดีใจใหญ่
นะคะดีจังเลยโอ้น่ารักน่ารักดีดีค่ะดี
มีแต่คนอยากมาฉันมาฉันมานะฉันจะมาอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้เชิญเยอะหรอกประมาณสัก
ค่ะ
ยี่สิบกว่าคน
ค่ะ
แล้วก็รวมญาติเขาด้วยก็ประมาณสี่สิบห้าสิบแหละฝรั่งนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ญาติเขาก็ประมาณในในในเฮลแลนด์ก็ประมาณยี่สิบยี่สิบสี่ยี่สิบห้าคน
อ๋อค่ะ
แล้วก็ญาติเขาอีกยี่สิบไปสี่สิบกว่าแหละ
อืม
ฝรั่งประมาณสี่สิบกว่า
อืม
แต่ว่า <coughs> เอ่อโต๊ะจัดไว้ร้อยร้อยที่ไม่รู้จะพอหรือเปล่าไม่พอก็หาเสริมเอาเนาะ
ค่ะว่าเป็นหยังดอกนั่งแถวอัน
ไม่พอก็ยืนเอามั่ง
นั่งแนวอันอันอันยายืนก็ได้ว่าเป็นหยังพวกเฮาบ่ถือ
นั่งโซฟา เนาะ นั่งโซฟงโซฟามั่งเนาะ
พวกเฮาบ่ถือพวกมันก็ตอนนั้นมันวันช่วงนั้นก็อากาศก็กำลังดีแล้ว
ใช่อากาศกำลังดี
อืม
เป็นไรพี่ใส่ไอ้
แล้วแต่พี่
ไส้เยอะมาก
เอาเอาใส่เลยอย่าให้ไส้ทะลักแล้วกัน
มันจะทะลักหรือเปล่า
อืม เกี๊ยวซ่าไส้ทะลัก Hi sweetie.
Yeah, hello.
Yes.
Um, do you know where the L sticker is for your car, the front one?
On the back and on the on the on the seat on the back passenger side.
Oh,